ครับคุณสุรัตน์เชียงใหม่ในเซตแรกทีมไทยก็ชนะด้วยคะแนน 15-1 ครับ คุณสุรัตน์เสิร์ฟลูกลงไปแล้วครับ
มาเลใจไม่มีแล้วนะ
5-1 นะครับ
เซตแรก ไทยชนะไปในชุดดี 15-1 ครับ
พักดีเสิร์ฟลูกนี้พลิกตาข่ายลงไปสวยงามครับ ไปเข้าเข่าของฮัสซิมแล้วก็ กระเด็นไปโดนคูมูซาอีกครั้งหนึ่ง
Berjuang selama 6 jam.
Menunjukkan satu prestasi yang baik, dapat mengalahkan Thailand dengan
ลูกนี้เสิร์ฟดีครับชัยรัตน์เครื่องดีเสิร์ฟดีมาก
สวยงามครับ12-2
น่ากลัวหยุดไทยไม่อยู่แล้วครับ
นะครับ ทุบเอาครับตัดยอดโอ้โหเห็นแล้วครับไม่ทัน ทุบแล้วครับล็อกกลาง
สมบูรณ์ธนาสกุลการเสิร์ฟข้ามไป ตั้งไว้ที่ศีรษะ
เพิ่มอีกครั้งหนึ่งลูกเสิร์ฟของกิติภูมิ หลังเท้าอีกแล้วครับโอ้โห เสิร์ฟด้วยหลังเท้าจริงๆไทยและมาเลเซียนั้นต้องเหรียญทอง แต่ว่ามีแค่ทีมเดียวอ้าวครับเสิร์ฟสวยมากนี่ครับลูกเสิร์ฟของกิติภูมิ ดูเหมือนไม่แรงนะครับแต่เสิร์ฟด้วยหลังเท้านี่ลูกมันพุ่ง เสิร์ฟดีมากเอาละครับเอาทันหรือเปล่าทันต้องแก้ไข ทีมไทยว่าไงเรียบร้อยเอาละครับต่อ3ทีมไทยยังตามหลังสวยครับเอาละครับคะแนนขยับแล้วทีมไทย โอ้ยเสิร์ฟดีครับโอ้ย เสิร์ฟดีครับสมพรถ้าเสิร์ฟดีนี่เป็นเรื่องครับ
Yeah, the boys are saying, let's just get it.
9-1, but it's Thailand to serve.
Oh!
ไทยแลนด์เสิร์ฟ สวยมากโอ้โหลูกนี้เยี่ยมจริงๆครับแหลมเปี๊ยบ ลงไปเลยครับต่อ13ไทยเสิร์ฟครับ ลูกนี้ได้แต้มครับเสิร์ฟลง
It's quite a
พลิกเน็ต ลงครับพลิกเน็ตแล้วลง9-2 มากำพลเสิร์ฟดี เสิร์ฟจี้โอ้โห เสิร์ฟจี้ไปที่หน้าขวาอิสมาอิลครับสองจิตสองใจว่าจะใช้ศีรษะหรือว่าใช้เท้า
That can screw up the delivery. Oh,
Very, very canny serve.
Let's have a look at where he was standing. That was too far away.
สกลเสิร์ฟข้ามไปโอ้แล้วก็เป็นแต้มเลยครับ 15-13 ครับนี่ครับความแน่นอนในการเสิร์ฟของสกลจันดวงนั้นมีนะครับ ดูคะแนนสุดท้ายกันอีกครั้งหนึ่งครับสกลจันดวง เสิร์ฟลูกนี้ ก็เรียกว่า สารวุฒิเสิร์ฟแรงมาลูกนี้โอ้ดี หนึ่งเสิร์ฟได้ดีแต่เนี่ยครับปั่นยอดมาอีกครั้งหนึ่งเรียบร้อย โอ้โหนี่คือลูกทีเด็ดประจำตัวของสราวุธอินเล็กครับ
Kontak. Oh, silapan dalam rangkaian pasukan Malaysia memberikan peluang untuk Thailand mendahului dengan dua mata sejauh ini.
นักตะกร้อที่ว่ากันว่าเป็นจอมเสิร์ฟหลังเท้าหมายเลขหนึ่งของโลกเลยครับ Set point ครับสืบศักดิ์เสิร์ฟหยอดมาสมิธชนิดรับไม่ได้สืบศักดิ์เสิร์ฟปักลงไปครับโมเมซากิเปิดลูกนี้ไม่ขึ้นครับโยนให้สืบศักดิ์เสิร์ฟลูกนี้โอ้โห
พนมพร เสิร์ฟแต้มแรกลงไปเลยครับได้แต้มเลย ยกเท้าครั้งแรกครับได้แต้มครับพนมพรเอี่ยมสะอาด พนมพรจะเสิร์ฟยังไงครับ ยังใส่หนักเหมือนเดิมอับดุลกานี่เปิดไม่ได้ครับโอ้โห หนักจริงๆครับลูกเสิร์ฟของพนมพร 2-1 คะแนน เสิร์ฟครั้งแรกของศิริวัฒน์ปั่นหยอดไปสวยมากครับ ครับเนี่ยครับ ซ้ายสั่งตายเริ่มทำงานฮะ ศิริวัฒน์เสิร์ฟครั้งที่2เล็งเหลี่ยมแล้วนะครับ นั่นแหละครับมาไปตามที่สายตามองตั้งแต่ตอนแรกครับนิ่งมากครับศิริวัฒน์สาขา ก็ดูแล้วก็ยังเล็งเหลี่ยมทางเดิมนะครับเนี่ยครับ เล็งไปเหลี่ยมเดิมแล้วก็บังคับลูกให้ลงไปได้อย่างที่ตัวเองต้องการครับใช้ฝ่าเท้าปั่นลูกนี้เด็ดขาดมากครับ
Sepak takraw ทีมเดี่ยวชายครับคะแนนแรกครับเริ่มต้นได้สวยวีรวุฒิ จี้ไปยืนมาโดนตัวครับเปิดแล้วโดนตัวครับ โอ้โหเสิร์ฟอีกแล้วครับคราวนี้พลิกเน็ต
ครับเปิดเป็นแต้ม เกรียงไกรเสิร์ฟไปดีครับเนี่ยครับ เกรียงไกรก็บูเสิร์ฟมาครับเปิดไม่ได้ครับ โยนให้ทางเสิร์ฟไปพลิกเน็ตข้ ไปสวยดูลูกเสิร์ฟของกฤษณะธนกร หลังเท้าเต็มๆครับลูกนี้ มาแนวไหนครับโอ้โหและเสิร์ฟดีครับ เสิร์ฟดีจริงๆครับ
โอ้โหเสิร์ฟมาแรงครับ
ให้สุริพงษ์นี่ครับเสิร์ฟไปแล้ว เล่นปิ้นครับเปิดลูกนี้ปิ้นออกข้าง ครับ เสิร์ฟคะแนนนี้แล้วครับมาเปิดด้วยหน้าขาไม่ได้ครับ เสิร์ฟอีกครั้งหนึ่งคราวนี้ปิดลงไปได้สวยครับอภิรักษ์เสิร์ฟลูกนี้ นักตะกร้อจากเกาหลีใต้รับไม่ได้ทีมไทยชนะไปในเซตที่2 15-2 ครับ รัฐเดชเสิร์ฟมาพลิกตาข่ายครับก็น่าจะสร้างปัญหาได้โอ้เสิร์ฟพลิกตาข่ายมาบ้างครับครับเป็นแต้มครับโอ้โหคราวนี้เสิร์ฟหนักจริงครับรัฐเดชต้องใช้เวลาตามอยู่เหมือนกันเนี่ยครับโอ้โห3คะแนนครับของรัฐเดช โอ้โห6แต้มรวดครับทีมไทย ได้มาจาก เกมเสิร์ฟของตัวเอง เสิร์ฟดีครับเสิร์ฟดีมากๆเหมือนจะออกแต่ไม่ออกครับ ดีเยอะ
ที่เห็นลูกเบาไปเยอะครับลูกหยอดมาดูลูกหนักบ้าง ธนวัฒน์ เยี่ยมครับ
มาดูการเสิร์ฟของไทยบ้างครับ นี่ครับอย่างนี้ครับ
แม่นจริงครับ
เสิร์ฟให้ดูครับ
เสิร์ฟถึงหน้าผากเลยครับ โอ้โห เสิร์ฟดี
โอ้โห ตรีจันทริศผู้แก้วดูฮะ
ลักษณะก็เล่นคล้ายๆพรชัยเข้าแก้ว โอ้เสิร์ฟดีมากๆครับ เสิร์ฟดีจริงครับ ณัฐพลไกรวัน ได้เลยครับหลังเท้าเต็มๆครับ
14-12 ครับพรเทพถิ่นบางบนแล้วเสิร์ฟโอ้โหดูครับ 7-13 ครับ โอ้โห โหดเกิน